ปีนี้ตลาดการลงทุนย้ายมาโฟกัสในฝั่งเอเชียนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนที่ซบเซามากว่า สอง ปี ซึ่งก็มาจากหลายๆสาเหตุ แต่สาเหตุใหญ่ๆก็มาจากสถานการณ์ของโควิดครับ ที่ประเทศจีนยังคงใช้นโยบายเข้มงวดอย่างซีโร่โควิด ก่อนจะมายอมผ่อนคลายเมื่อปลายปีที่แล้ว แต่การที่จีนผ่อนคลายนโยบายหลังประเทศใหญ่อื่นๆ ประกอบกับเป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศใหญ่กำลังเผชิญความเสี่ยงเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัว รวมไปถึงเศรษฐกิจถดถอย จากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายและเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นอย่างมากในปีที่ผ่านมา ก็ยิ่งทำให้ประเทศจีนมีความน่าสนใจมากขึ้นโดยเปรียบเทียบครับ สำหรับกลุ่มประเทศเอเชียที่ปัจจุบันมีการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจ มีสัดส่วนในการบริโภคภายในประเทศมากขึ้น มีการค้าขายและการเดินทางระหว่างกันในกลุ่มเอเชียมากขึ้น การที่จีนเปิดประเทศจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจในหลายประเทศมีความน่าสนใจมากกว่าฝั่งตะวันตกครับ เพราะว่าประเทศจีนเองมีประชากรจำนวนมาก มีกำลังซื้อและการเดินทางของคนจีนในภูมิภาคเอเชีย เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญ ทดแทนการซื้อจากฝั่งตะวันตกที่ลดลงได้ครับ กลับมาที่ประเทศจีนนอกจากการผ่อนคลายเรื่องนโยบายซีโร่โควิดแล้ว ข่าวการปรากฏตัวของแจ็คหม่าที่หังโจวที่เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของอาลีบาบา หรือการประกาศที่แยกหน่วยธุรกิจที่ประกอบไปด้วย อีคอมเมิร์ซ ธุรกิจคลาวด์ ธุรกิจโลจิสติกส์ ก็เป็นเหมือนสัญญาณที่บ่งชี้ว่าการควบคุมบริษัทด้านเทคโนโลยีของจีนน่าจะผ่อนคลายลงครับ หลังจากธุรกิจกลุ่มนี้ถูกทางการจีนควบคุมจัดระเบียบมาตลอด สาม ปีที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่ให้ระดมทุนของกลุ่มธุรกิจ Ant Group หรือว่าการควบคุมการผูกขาดกิจการของ อีคอมเมิร์ซ ต่างๆ รวมถึงการควบคุมธุรกิจเกมเป็นต้น ในเรื่องของมุมมองการลงทุนจากนี้ไปครับ ปัจจัยบวกของจีนดูจะมีมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจหรือโอกาสการลงทุน ที่ดูดีมากกว่าความเสี่ยงที่น่าจะเกิดขึ้นในปีนี้ครับ ปัจจุบันธุรกิจของประเทศจีนกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวหลังจากเลิกนโยบายซีโร่โควิดแล้ว ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของจีนอย่างเช่นดัชนีฝ่ายจัดซื้อ ทั้งภาคการผลิตและภาคบริการล้วนอยู่ในโหมดของการขยายตัวครับ แล้วก็คาดว่าตัวเลขยอดค้าปลีกในประเทศจีนน่าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องในช่วงเดือนที่สามและเดือนที่สี่ของปีนี้ นอกจากนั้นความเสี่ยงสำคัญอย่างเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในประเทศจีนก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับ ซึ่งก็ทำให้ประเทศจีนสามารถใช้นโยบายการอัดฉีดสภาพคล่อง ผ่านการลดอัตราส่วนสำรองในภาคธนาคารยังคงต่อเนื่องอยู่ครับนักวิเคราะห์ในตลาดมองว่า จี ดี พี ของจีนในไตรมาสที่หนึ่งเนี้ยน่าจะเติบโตได้ในระดับ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าไตรมาสที่แล้วที่ได้ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นปัจจัยสำคัญคือเรื่องของมุมมองของฝ่ายการเมืองครับ จากการประชุมสองสภาของจีนเมื่อเดือนที่แล้วก็มีความชัดเจนในด้านของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เช่นการตั้งเป้าหมายเศรษฐกิจในปีนี้ที่จะเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มากกว่าการเติบโตที่ปีที่แล้วทำได้เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นทั้งการใช้นโยบายการคลังและนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายก็เป็นตัวกระตุ้นการเติบโตของเศรษฐกิจจีน ส่วนปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ก็น่าจะมีมาตรการช่วยเหลือออกมาต่อเนื่องครับ ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นประเด็นเชิงบวกต่อเศรษฐกิจจีนทั้งสิ้น สำหรับโอกาสของการลงทุนถ้ามองในเรื่องของราคาหุ้นโดยเปรียบเทียบ ตอนนี้หุ้นจีนถือว่ามี พี อี ที่ถูกกว่า ในขณะที่การเติบโตปีนี้ก็ดูดีกว่าฝั่งตะวันตกพอสมควรจากเหตุผลที่กล่าวมาแล้วนะครับ นักวิเคราะห์คาดว่าในปีนี้น่าจะเห็นการเติบโตของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ China ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ พี อี อยู่ประมาณ สิบเอ็ด เท่านิดๆ ในขณะที่ตลาดหุ้นโลกภายใต้ดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ World คาดว่าปีนี้กำไรน่าจะทรงตัวนะครับ แต่ว่ามี พี อี ที่แพงกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบหก เท่า ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนครับว่าในเชิงเปรียบเทียบแล้วหุ้นจีนดูจะมีภาษีดีกว่าหุ้นโลกอย่างไม่ต้องสงสัย
สำหรับผู้สนใจลงทุนกับบลจ.บัวหลวง หากเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว ก็สามารถเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนได้ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking ครับ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์ทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยนรวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ยนะครับผ่านแอปพลิเคชันโดยตรงของบลจ.บัวหลวงนั่นก็คือ BF Fund Tranding หรือ บี เอฟ ที ครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.บัวหลวงสาขาธนาคารกรุงเทพหรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ